สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้ก็มารับฟังรีวิวเลข 4 ตัวกันต่อนะครับในกลุ่มเลข 2441 นะครับกลุ่มนี้ขอมาทางช่อง YouTube นะครับก็น่าจะเกือบ 2 ปี <laughs> เพิ่งจะได้ถึงคิวนะครับสลับไปสลับมาเนาะ กลุ่มนี้ครูเอกตั้งชื่อว่ามุ่งมั่นเพื่อเข้าถึงนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับ แน่นอนว่าก่อนอื่นเราพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะ2442 44แล้วก็1441นะครับสำหรับใครอยากจะดูพื้นฐานว่าเลขคู่ที่นำมาสู่เลข4ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกลับไปดูย้อนหลังที่ช่องครูเอกได้เลยนะครับหรือใครจะดูกลุ่มเลข3ตัวก็มีนะ244 442นะครับแล้วก็144 441นะครับ144 244นะ <laughs> เลขคู่และเลข3ตัวครูเอกทำรีวิวแบบภาพรวมนะกลับไปดูว่ามันแตกยอดออกมาเป็นอะไรยังไงแต่สำหรับชั้นเรียนหรือคนที่ติดตามครูเอกมาพอสมควรจะทราบดีว่าการอ่านเลข4ตัวเนี่ยครูเอกจะอ่านแบบตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่ง อ่านแบบนี้มันจะลง detail ได้ดีกว่านะครับอ่ะ มาสู่รีวิว4ตัวกัน2441มุ่งมั่นเพื่อเข้าถึงนะครับพอบอกว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับก็แน่นอนว่าพูดถึง4ตัวท้ายนะครับแนวมุมมองของเขานะคนลงท้ายเลข1ครับที่มาของคำว่ามุ่งมั่นเลยแหละนะครับตัวตนเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงนะครับจิตใจกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นแน่วแน่นะครับแต่แน่นอนว่าข้อด้อยคือ เป็นคนค่อนข้างจะเอาแต่ใจอ่ะ เรียกว่า ถามว่าใจร้อนไหมก็ถือว่าร้อนเพราะว่ามันต้องได้อย่างที่อยากจะได้ แต่ถ้าถามว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นร้อนแบบไหนเป็นร้อนแบบ กดง่ายหายเร็ว แล้วก็ไปเรื่องอื่น คือเขาไม่เป็นคนไม่มากความเหมือนธาตุไฟเลขหนึ่งก็คือเลข7นะครับเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า เอาแบบเนี้ย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอานึกออกไหมครับถ้าไม่ได้ก็ไปเลย คือไม่มีการแบบมาหันมามองมาอะไรเงี้ยมันมีติดมั่นอยู่ในตัวเองอะ ได้ก็คือได้ถ้าให้ก็คือเอาถ้าไม่ให้ไม่ได้ก็ไม่เอา เป็นคนอย่างนี้ เรียกว่าสำหรับผมมันเป็นคน50-50เอากับไม่เอาไง <laughs> ก็ดีนะเดาทางง่ายดีนะครับนี่ก็เป็นจุดด้อยของเขาอะคือเดาทางง่ายแต่เมื่อไหร่ที่คุณน่ะ มีคนเลขหนึ่งที่แบบศัตรูกันอย่างเงี้ยนะผมว่าคุณพยายามเลี่ยงดีกว่า <laughs> เพราะว่าถ้าคุณมีความสามารถคล้ายๆเขาเราจะต้องแข่งกับเขาเนี่ยเขายังไงเขาต้องเอาให้ได้นั่นแหละ วันนั้นก็อาจจะมีแบบติดเถียงติดอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะทะเลาะกันง่าย แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความสามารถพลิกแพลงนะเจอคนเลขหนึ่งท้ายนะคุณมีความสามารถพลิกแพลงต่างเช่นคุณท้ายเลข8ท้ายเลข3ท้ายเลขอะไรพวกเนี้ยคุณจะมีความรู้สึกว่า สู้มันตรงๆอ่ะก็สู้ได้แต่แค่ไปหาทางอื่น น่าจะเร็วกว่ามันอะไรประมาณเนี้ยแบบนั้นดีกว่าเนาะ นี่คือคนท้ายเลขหนึ่งครับ ถ้าพูดถึงความที่ใครที่ขาดแบบ แรงจูงใจความแน่วแน่หรือขาดความหนักแน่นนะเลขหนึ่งใช้ได้เลยนะครับผมตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข4นะครับเมื่อไหร่ที่เขาตั้งเป้าว่าจะเอายังไงหรือมีความเชื่อมั่นในตัวเองขนาดนี้แล้วล่ะ ถ้าสิ่งนั้นอยากจะได้เขาจะพยายาม ไปหาช่องทางนั้นมาให้ได้ ว่าอ่ะสมมติ เป็นเรื่องการเรียนแล้วกันสมมติอยากจะเรียนวิชาภาษาไทยมาก ก็จะไปตั้งใจเรียนไปหาหนังสือว่าเรียนภาษาไทยมายังไงเป็นแบบไหนอะไรยังไงคือตั้งใจมากจะมีแนวทางหลากหลายว่าจะต้องยังไงถึงจะเก่งในวิชานี้ให้ได้ ประมาณนี้41มันก็เลยกลายเป็นคล้ายๆกับว่าบางคนก็จับไปพวก41 415อะไรพวกนี้ไปสู่เรื่องการเรียนรู้ก็คือแนวจะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นอย่างเช่นสมมุติว่าคุณอยากจะทำสิ่งไหนจะทำอะไรใจคุณชอบอะไรรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงเพราะคนเลขหนึ่งรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงนะ จะพยายามไปหาแนวทางที่ตัวเองนะจะประสบความสำเร็จ แบบนั้นนั้นนั้นได้ยังไง ก็ได้เช่นเดียวกันไม่จำเป็นต้องเป็นเลขนักเรียนก็ได้นะครับตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข4เหมือนกัน คุณสามารถที่จะนอกจากคุณจะมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแสวงหาสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นแล้วคุณสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองเป็น ให้คนอื่นรับรู้ได้เก่ง เพราะนั้นถ้าคนเป็น411ผมว่าเหมาะกับคนที่ พยายามจะ present ตัวเองพยายามจะแบบ อยากทำในสิ่งที่ทำแล้วพยายามหา connection ว่าเอ้ย ผมอยากได้ถึงนี้ คุณจะว่ายังไงเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบหา connection ได้เก่ง เป็นคนที่แบบเผยแพร่สิ่งที่ตัวเองเป็นให้คนอื่นรู้ได้เก่ง แต่คราวนี้มันอยู่หลังมันอาจจะไม่ใช่วิธีการพูดหรือวิธีการอะไรเป็นวิธีแนวคิดของเขาว่า ถ้าเขาจะไปสื่อสารหรือเขาจะไป contact ใครเขาจะต้องมีวิธีการแบบไหน ต้องทำยังไงเขาจะคิดไว้ในหัว คนนี้เป็นคนที่ contact คนเก่ง contact คนง่ายแล้วก็นำเสนอสิ่งที่เองอยากได้อยากเป็นอยากมีเนี่ย ได้ดีนะครับแล้วทีเด็ดก็คือวิธีการทำงานเป็นเลข2เข้ากับคนได้ดีด้วย นึกออกไหมยิ่งเป็น2 4 4 1ยิ่งสมมุติว่าอยากจะทำสมมติเป็นคนที่อยากจะเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่ง สมมติว่าอยากเปิดร้านเบเกอรี่อย่างเงี้ย ก็จะสามารถคิดว่าตัวเองอยากจะเปิดร้านเบเกอรี่เบเกอรี่นั้น รูปแบบร้านเป็นยังไง วิธีการสร้างแบรนด์ของตัวเองจะเป็นยังไงแล้วก็ไป contact กับคนที่ ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือว่าไปคลุกคลีกับบุคคลที่เคยทำร้านเบเกอรี่แล้วประสบความสำเร็จอย่างนี้ คุณจะเป็นคนที่แบบเข้าไปถึง ปัจจัยนั้นได้ดี เข้าไปพูดคุยเข้าไปขยายความต้องการขยายความ ความต้องการที่ตัวเองอยากจะเปิดร้าน นะครับให้มันเกิดเป็นแพลนขึ้นมา แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองมีถ้าสมมติมีลูกน้องก็ถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองมาให้ลูกน้องหรือว่า คุยกับคนที่ร่วมหุ้นกันเนี่ยทำได้ดีคุณเป็นคนที่เข้าถึงเป้าหมายในใจคุณแล้วก็เอาสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยไปคอนแทคกับคนได้เก่ง เก่งมากๆเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ของคุณเองโอเคผมว่าอย่างเงี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไประยะยาวนี่ทำได้ดีเพราะคุณจะไม่ค่อยแบบสมมติว่าอยากจะเปิดร้านเบเกอรี่ก็คือเปิดไปยาวๆแล้วค่อยๆสร้างแบรนด์ตัวเองขึ้นมาค่อยๆไต่ค่อยๆเตาแต่ว่าแบรนด์ต้องอยู่คงทนประมาณนี้แต่ถ้าเป็นลักษณะของเป็นลูกน้องเป็นคนที่อยู่ในองค์กรหรือทำงานบริษัทเงี้ย คุณส่วนใหญ่แล้วคุณจะมักจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการรับนโยบายมาแล้วก็ไปคอนแทคกับคนอื่นๆให้ งานในบริษัทเนี่ย เดินไปต่อเนื่องแล้วคุณจะทำได้ดี เป็นฝ่ายประสานงานก็ดีหรือฝ่ายแผนงานก็ดีที่จะนำแผนปฏิบัติการขององค์กรของตัวเองเอาไปใช้ก็ได้เป็นพวกคล้ายๆกับพวกเลขาก็ได้ครับเลขาก็ได้หรือ เรียกว่าอะไร ฝ่ายเขาเรียกว่าอะไรนะฝ่ายสื่อฝ่ายอะไรพวกนี้ที่จะเข้าถึงคนอื่นนะหรือเอาสื่อของตัวเองไปนำเสนอ ไปโฆษณาไปสร้างแบรนด์ทำให้คนอื่นรู้จักแบรนด์ตัวเองเนี่ยกลุ่มเนี้ยทำได้ดี นะครับ นี่ก็แหละเป็นที่มาของ คำว่ามุ่งมั่นเพื่อเข้าถึง สิ่งที่ตัวเองอยากจะนำเสนอนะครับอ่ะนี่คือ4ตัวท้ายนะครับจุด ถามว่าจุดด้อยน่าจะเป็นเนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่ชอบคอนแทคคนนะ คุณชอบทำงานเชื่อมโยงคุณเลยมักจะมีแนวคิดที่แบบว่าทำงานร่วมกับคนแล้วมันจะดีกว่าที่คุณที่แบบ จะเป็นการออกคำสั่งเสียทีเดียวหรืออะไรแบบนี้หรือว่าเป็นคนแบกรับภาระนั้นคนเดียวในมุมของเป็น คือถ้าเป็น2441แล้วเป็นทั้งเจ้าของด้วยผู้บริหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะรับผิดชอบสูงมันจะมีจุดด้อยอยู่ตรงนี้นิดนึงแต่คุณก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าจะต้อง มีกำลังอะไรให้มันคือจะเป็นคนแบบค่อยเป็นค่อยไปอ่ะค่อยๆไปแต่แนวทางคุณชัดเจนว่าจะต้องประมาณนี้ประมาณนี้แล้วค่อยเป็นค่อยไปแต่คุณจะไม่แบบ เหมือนแบบขี่หลังเสือขนาดนั้นน่ะแต่คุณคล้ายๆว่าอยู่ไปกับงานแล้วค่อยๆเป็นค่อยไปกับมันรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบ มันก็มีรับผิดชอบบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่า เคร่งเครียดอะไรขนาดนั้นน่ะ ประมาณนั้นมันจะไม่มันเป็นเลขความรับผิดชอบที่ต่างจากกลุ่มของ พวกใหญ่ๆพวกเลข7 8 9อะไรพวกนี้อันนั้นน่ะทั้งบริหารทั้งจัดการทั้งดูแลโครงสร้างทุกอย่างแต่นี่คือคุณพยายามทำให้มันซอฟต์ลง ไม่ต้องไปคิดคาดหวังอะไรมากขอให้งานที่ตัวเองตั้งใจนะสำเร็จก็พอค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับประมาณนี้มันอาจจะดูไม่ได้รวดเร็วอะไรมากแต่ก็ไม่ได้ช้านะไปได้เรื่อยๆ นะครับอ่ะโอเคอาจจะไม่ได้เหมาะกับ big project อะไรมากมายแต่โปรเจกต์นั้นผมเชื่อว่า ถ้าเป็นคนปกติอยู่ในองค์กรเนี่ยโอเคแต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการผมเชื่อว่ายังไงคุณก็สำเร็จแต่คุณจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช้ระยะเวลาที่อาจจะนานหน่อยแต่สำเร็จแน่ๆประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือส่วนท้ายส่วนหน้าบุคลิกอยู่ด้านหน้าดีเลยนะ อ่อนโยนเข้าอกเข้าใจยิ้มเก่งพูดเก่ง สื่อสารชัดเจน เหมาะกับพวกประชาสัมพันธ์หรืองานเซลล์งานขายงานที่จะแบบ contact ผู้คนนำเสนอความน่าเชื่อถือด้วย บุคลิกภายนอกด้วยทั้งอ่อนโยนอ่อนหวานนะแต่งตัวดียิ้มง่าย พูดเก่งแล้วพูดฉะฉานตรงไปตรงมาไม่ใช่แบบพูดหูดับตับไหม้นะ เพราะยังมี24และ41นะที่มีความชัดเจนในตัวแล้วแต่ว่าก็บุคลิกก็ดูดึงดูดดีอาจจะมี44ที่มันติดกัน อาจจะเป็นคนพูดเก่งอ่ะแต่ก็ไม่ได้พูดถึงกับขั้นเร็วแบบพูดปัดอะไรขนาดนั้น ก็คือพูดเร็วในระดับที่ฟังได้แต่มีความชัดเจนด้วย ถ้าเป็นเรื่องของการพูดผมว่ากลุ่มนี้ดีในบุคลิกข้างหน้านะครับ เป็นนักประชาสัมพันธ์นักถ่ายทอดนักอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ front เป็น front man อ่ะได้ดี นักร้องก็ได้นะแบบนี้ก็โอเค นะครับถือว่าเป็นบุคลิกที่ก็เป็นเสน่ห์แบบไกลๆนะพูดเก่งยิ้มเก่งเข้าถึงคนง่ายมีความชัดเจนในตัวเอง นะครับนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะก็คือภาพรวมทั้งหมดอ่ะคราวนี้เรื่องเสริมเรื่องการเงิน เป็นคนที่ ยิ่งมี contact เยอะๆยิ่งสร้าง แหล่งที่มาของรายได้ได้เยอะ ความเก่งในการหาผมว่าเต็ม10ผมให้สัก8แล้วกันถือว่าเก่งระดับหนึ่งนะครับว่าจะต้องไปหายังไงเป็นแบบไหนแล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องโฟกัสว่าจะต้องได้เงินเท่าไหร่ผมมักจะได้เท่านั้น อาจจะมีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมี contact หลายๆทางอะว่าจะต้องหาทางนี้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 มันก็ได้หลายทางเนาะ แต่คราวนี้ จุดเด่นที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือการบริหารจัดการ เขารู้ว่าจะใช้เพื่ออะไรแต่อาจจะมีแบบจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆบ้างก็คือ จ่ายเพื่อของกินของใช้ของอะไรเนี่ยก็มีจ่ายบ้างแต่ไม่ถึงกับฟุ่มเฟือย นะครับบริหารจัดการก็เต็ม10ผมก็ให้8เช่นเดียวกัน ภาพรวมก็ง่ายเลยครับเต็ม10ได้8เลยไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเงินอยู่แล้วคนที่สตาร์ทอัพคนที่เพิ่งเก็บหอมรอมริบแล้วพวกเนี้ยถือว่าการเงินกลุ่มเนี้ย โอเคเลยเป็นเลขที่เหมาะกับการเงินที่ ยอมรับได้นะครับสุดท้ายเรื่องความรัก เป็นคนที่เข้าถึงเข้าอกเข้าใจอย่างที่ผมบอกไปเพราะฉะนั้น ถ้าเกี่ยวกับคนรักเขาเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเอง ว่าจะต้องคุยจะต้องพูดอะไรยังไงเนี่ย คือถ้าเกิดว่า มีคนเข้ามาจีบหรือมีคนเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยกับเราเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรับฟังว่าโอเคว่ามันยังไงมาคุยมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคลิกกันก็ไปต่อได้ยาวๆแต่ถ้าไม่คลิกผมจะบอกให้ว่ากลุ่มเล็กเนี่ยก็ไม่ได้ คิดนานว่าจะต้องแบบ เอ๊ะ ดีไหมอะไรอย่างนี้ กลัวเขาจะเสียไม่เท่าไหร่เพราะอย่างน้อยเขามี 41 นะ 41 คือใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็ เซกูดไปแต่ 24 กับ 44 อาจจะมีการถนอมน้ำใจกันอยู่บ้าง แต่แน่นอนในใจก็ไม่คลิกแล้วก็ไปดีกว่าแยกย้าย ประมาณนั้นผมว่าเป็นเลขที่ตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาความรัก ในสไตล์ที่เป็นตัวเองเข้ากับตัวเองได้จริงๆแล้วไม่อยากเสียเวลากับสิ่งนั้นนานๆแต่ถ้า อะไรที่เหมาะที่จะแบบสมมติไปเจอคนรักที่ใช่หรือคู่ที่ใช่อะไรพวกนี้ ก็พร้อมที่จะทุ่มเทไปกับตรงนั้นได้เช่นเดียวกัน แต่นี่รอเวลาให้มันคลิกก่อนถ้าคลิกนี่ก็จบเลย นะครับความรักก็ประมาณนี้นะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์นะครับคนที่ขอมาไม่มากก็น้อยนะถ้ามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมสอบถามมาได้ที่ ช่อง kruakeforecast นะครับช่อง YouTube หรือว่าเพจ kruakeforecast นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็จะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ทางเฟซทาง LINE อะไรพวกนี้ได้หมดถ้าผมสะดวกผมก็จะตอบให้นะครับช่วงนี้ก็เพิ่งฟื้นจากไข้มานะครับก็อาจจะ สดใสอย่างนิดนึง <laughs> นะครับวันนี้ active กว่าหลายๆวันที่ผ่านมาหลายๆวันที่ผ่านมาค่อนข้างจะแบบ ตื้อๆหน่อยเพราะยังติดไข้อยู่ตอนนี้หายแล้วนะครับก็โอเคขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจเข้ามานะครับทั้งทุกช่องทางเลย นะครับตอนนี้หายเป็นปกติแล้วนะ ก็พร้อมจะรีวิวทุกวันนะครับไม่น่าเชื่อนะปีหนึ่งเป็นไข้ครั้งหนึ่งต้องหยุดปกติจะไม่หยุดเลยนะทำรีวิวเพราะคิวมันยาวมากนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คลิกด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านวันนี้สวัสดีครับ